ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้ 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 ฉันจะเปิดประตูทิ้งไว้ทิ้งไว้ แล้วก็เกลือแล้วฉันก็มีแต่เกลือแล้วก็เค็ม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 จะมีในทุกคนมี feel
เจ็บแค่ไหนแล้วกับคำว่าของมันต้องมีอะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับวันนี้มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็น episode ที่มีชื่อว่าการรีวิว skin ปืนใหม่ของ KN-44 นะครับจริงๆแล้วมันมีมาแล้ว1 skin นะครับแล้ววันนี้ผมก็ทำการสุ่มไป ทุกคนก็เห็นตอนหน้าเปิดคลิปแล้วนะครับผมก็ได้ทำการหมุนไปผมคิดว่าไม่ต้องมารีวิวการหมุนหรอกครับรู้สึกว่าไต่ตองดูแล้วคลิปแต่ละคลิปที่ผมหมุน lucky draw มานี้นะครับเหมาหมดครับ ตบมือ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็อัดไปแบบนี้เลยนะครับโดยที่ผมไม่อธิบายอะไรและวันนี้ผมก็ ไม่ใช่วันนี้ผมก็ได้ทำการเหมามาเรียบร้อยนะครับสำหรับ KN-44 ก็เสีย CP ไป9,000 หรือเปล่าหรือ 10,000 ลืมไปแล้ว 9,000 นั่นแหละหรือ 10,000 วะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็นั่นแหละครับผมท่านผู้ชมครับมีของที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะในสำหรับผมชอบเอาตรงๆนะผมชอบอยู่ 3 อย่างที่ผมต้องได้มาแน่ๆนะครับก็คืออย่างแรกแหละมีดครับมีดโคตรเท่ครับผมทุกคนคือตอนแรกผม ไม่ได้สังเกตนะว่ามีกล่องอันนี้มาใช่ไหมผมก็เล่นไปเล่นมาเห็นคนอื่นเขาควักจิ้วจิ้วจิ้วเสียงอย่างเท่โอ้โหแล้วมันแบบดูเท่นะครับผมก็เลยมาดูอ๋อมันมี lucky draw ใหม่นี่หว่าผมก็เลยนั่นเลยครับต้องมารีวิวให้กับทุกคนดูเนาะแล้วนี่นะครับผมสำหรับ KN-44 ครับก็เป็น Dance of Death นะครับเป็นเขาเรียกว่าปืนที่อยู่ในสาย Assault Rifle นะครับแต่เวลายิงแล้วเนี่ยโหเหมือน LMG เช่นกันนะครับบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ได้ดีในซีซั่นนี้นะครับ KN-44 เวลาไปเล่นจริงๆผมก็คิดว่ามันเล่นยากนะครับใน rank เนาะแล้วที่สำคัญนะครับถ้าไปเล่นใน BR เนี่ยผมก็ได้ลองเล่นมาบ้าง BR ถือว่าดีกว่า MP เยอะครับถ้าเล่นใน BR นี้ได้ครับแต่ MP น่าจะยากนิดนึงเนาะและที่สำคัญก็เป็นตัวละครนะครับตัวละครตัวนี้มันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น skin นะครับเป็นอีกานั่นแหละเรียกง่ายๆว่าเป็นอีกาดำนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้มันจะออกเท่ขึ้นตรงที่ว่ามันมี prop เยอะนะครับเช่นมีกระโปรง <laughs> มีเกิบบูทใช่ป่าวะเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยครับสิ่งที่น่าสนใจเนาะผมก็ได้ทำการสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้เล่นขึ้น rank Legendary แล้วในปัจจุบันนี้นะครับหรือว่าวันนี้แหละจริงๆก็ขึ้นมาได้ประมาณวันหนึ่งแล้วแหละครับแต่ว่าผมได้ลองไปใช้ KN-44 ใน rank Legendary จริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรตึงครับตึงโคตรโคตรโคตรตึงตึงอะ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้น เอาจริงๆคือ KN-44 มันจะสู้พวกQQ9 หรือว่า QXR ไม่ได้นะครับ ในระยะใกล้นี่บอกเลยว่าเจอ QQ9 กับ QXR นี่คือตายตายอะบอกตรงคือแรงมาก แล้ว KN-44 มันสู้ไม่ได้อะผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ย อาจจะมาเล่นในโหมดปกตินะครับ เพื่อรีวิว skin ของ KN-44 ให้ทุกคนดูก่อนว่ามันสวยหรือเปล่านะครับ แล้วเวลาเล่นเนี่ยมันเล่นดีไหม ผมก็ได้ทำการทดลองแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะเอาปืน KN-44 เนี่ยไปเล่นลง rank ระดับ Legendary ให้กับทุกคนดูเป็นขวัญตาสักรอบหนึ่งนะครับ อาจจะเล่นไม่ดีเท่ากับปืนอื่นนะอันนี้ขอบอกไปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าอาจจะสู้ยากหน่อย แล้วบอกเลยนะครับว่า rank Legendary ในปัจจุบันนี้คือโคตรตึงครับตึงมากตึงแบบตึงเลยอะตึงติ้วติ้วอะถ้าเป็นสายกีตาร์นี่คือขาดไปแล้วอะครับท่านผู้ชมครับ ตึงจริงๆครับโอ้โหหลังจากขึ้นจาก Master มาแล้วเล่น Legendary นี่มันมันนะครับเล่นนี่แบบมันมือเลย แต่มันจะมีความน่าเบื่อผมขอระบายอยู่เรื่องหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นคลิปอะไรวะเนี่ยวันนี้ขอระบายอยู่เรื่องหนึ่งครับมีใครเป็นเหมือนผมบ้างว่าระบบ Call of Duty Mobile ของเรามาใหม่ใน MP นี้เนี่ยเหมือนเป็นมันก็คือการเลือกด่านใช่ไหมครับแล้วผมบอกได้เลยว่าหลังจากที่ผมไต่ rank ตั้งแต่ Pro 1นะครับคือซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันเป็น Legendary ใช่ไหมครับลงมา Pro 1เนาะผมก็เล่น Pro 1เนี่ยจนขึ้นมาเลย Legendary เนี่ยมันมีความน่าเบื่ออยู่อย่างหนึ่งครับทุกคนก็คือว่าด่านที่ผมเล่นใน rank เนี่ยคือแทบจะไม่มีด่านที่มันแบบหลากหลายเลยอะจะมีแค่ด่านเดิมๆด่านเดิมๆใครที่เจอด่านSummit ก็จะเลือก Summit ใครที่เจอด่าน Nuketown รัสเซียอะไรแบบนี้มันจะมีด่านแค่นี้แหละทุกคนเขาแบบน่าจะคิดว่าด่านนี้เล่นง่ายอะไรแบบนี้เนาะแต่ทางกลับกันเนี่ยโคตรน่าเบื่อเลยเจอแต่ด่านเดิมๆด่านเดิมๆและที่สำคัญเนี่ยครับจะมีโหมดที่จับได้บ่อยที่สุดนะครับจะมีอยู่ 2 โหมดแค่นั้นนะครับสำหรับผมที่เล่นมามันจะมีแค่ Hard Point กับวางระเบิดครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอย่างน่าเบื่อตอนนี้เนี่ยผมขึ้น rank Legendary เสร็จปุ๊บ BR รอดูผม One Man Squad คลิปหลายๆคลิปแล้วก็จะสอนแต่งให้ดูเลยเพราะว่าผมอาจจะเว้นระยะห่างการเล่นของ Multiplayer ไปสักพักนะครับเพราะว่าเริ่มที่จะเบื่อกับระบบใหม่นิดนึงนะครับโอเคนะโอเคในส่วนการแต่งนะครับผมก็จะแต่งประมาณนี้นะทุกคนคือมีหลายคนงงนะครับว่าแต่งอันเนี้ยที่ผมแต่งอยู่เนี่ยแต่งใน BR ได้ไหมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่การแต่งของ BR นะครับมันเป็นการแต่งแค่ MP เด้ออย่างแรกนะครับก็เป็นลำกล้องปืนของ OWC นะครับอันนี้มันจะเป็น OWC Ranger นะครับซึ่งอันนี้มันจะช่วยความแม่นยำไม่เล็งยิงแล้วก็ระยะ damage ให้กับปืน KN นะครับรวมถึงแรงดีดแนวนอนด้วยบอกได้เลยว่าเล่นเนี่ยอาจจะยิงเนี่ยนิ่งเลยนะครับแต่ว่ามันจะซูมช้านิดนึงเนาะรวมถึงพันท้ายนะครับจะได้เป็นความเร็วในการเล็งเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยบอกได้เลยว่าถ้าความเร็วในการเคลื่อนที่ช้าใน MP เนี่ยไม่ทันใครนะครับยิ่งแรง Legendary โหดทุกคนแบบนี้คือแบบนรกอ่ะแล้วก็บวกอีก 10%ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยอันนี้สำคัญมากแต่ว่ามันจะลบความแม่นยำไม่เล็งยิงตัวกระตุกเพิ่มขึ้นแล้วก็แรงดีดแนวตั้งก็เพิ่มขึ้นสูงด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมี OWC Laser นี้ผมมาช่วยความแม่นยำไม่เล็งยิงเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะแล้วก็ลบอีก 8% ของระยะเวลาเล็งยิงนะครับต่อไปลำกล้องนะครับอันนี้ก็เพิ่มความแม่นยำและแต่ว่าแรงดีดแนวตั้งเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะไม่เป็นเรื่องยากสำหรับปืนนี้นะเพราะว่าแรงดีดแนวตั้งเนี่ยเราคุมได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าความแม่นยำไม่เล็งยิงเนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะครับรวมถึง magazine นะต้องใช้นะครับเพราะว่ากระสุนมันค่อนข้างจะหมดเร็วเหมือนกันนะครับใช้ magazine ตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มมาแค่8 magazine นะครับแต่ว่าข้อดีของมันเลยก็คือมันจะลบ 18% เวลา reload กระสุนนั่นเองนะครับก็จะทำให้เรา reload กระสุนเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าดูจากกราฟนะครับ damage ของมันเนี่ยจะไม่มีแมกกาสุนที่จะเพิ่ม damage ได้นะครับแต่ว่าปืนนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าอัตราการลั่นกระสุนของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าเกณฑ์นิดนึงนะครับเกณฑ์ของมันเนี่ยอยู่ประมาณ 58 60 อะไรประมาณนี้เนาะสำหรับ Assault Rifle นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีครับไม่ใช่ว่าสูงอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าความคล่องตัวเนี่ยมันสูงเวลาไปเล่นจริงๆเนี่ยสำหรับ KN นะครับมันแรงนะครับทุกคนเวลายิงเนี่ยค่อนข้างแรงเนาะแต่ว่าด้วยเนื่องของอัตราการลั่นกระสุนมันแพ้พวก SMG อะไรประมาณนี้เวลาเรายิงระยะใกล้นะครับจงจำไว้ว่าอย่าไปบวกนะครับยิ่งแล้วใหญ่ถ้าเป็นโหมด Hard Point หรือเป็นโหมดอะไรที่ค่อนข้างที่จะประทะกันในโซนที่มันใกล้หรือว่าระยะใกล้นะครับก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นลูกซองหรือว่าไปเล่น SMG น่าจะดีที่สุดนะครับและถ้ามาเล่นแบบพวก Assault Rifle ที่มันเป็นอัตราการลั่นกระสุนช้าแบบ KN-44 เนี่ยค่อนข้างที่จะสู้เขาไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนอะทุกคนโอเคแต่วันนี้เนี่ยผมมันเป็นการมารีวิว KN-44 ใน skin Legendary ใหม่ไงผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปดู skin กันก่อนดีกว่าสำหรับโหมดปกติก่อนละกันนะครับมาดูกันว่ามันจะสวยหรือก็อะไรล่ะแล้วก็มันจะแจ่มขนาดไหนนะครับทุกคนมาเรามาดูกันเลยดีกว่าบอกได้เลยว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับเป็นมีดครับทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรเท่ เท่จริงๆเลยทุกคนผมโคตรชอบเลยผมว่าอนาคตน่าจะมีมีดระดับ Legendary มาแน่ๆครับแต่ดูอันนี้ดิ ผมชอบตรงนี้แหละอาจจะมีคอนเทนต์เอาไปฟันนะแต่ว่าถ้าเป็น rank Legendary เนี่ยอาจจะฟันใครไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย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 ลองมีดก่อนขอลองมีดก่อนเอ้ยเอาไม่ใช่นี่หว่าเอ้ยเอาเฮ้ย โอ้โหตอนนี้คือ เทพการจุกมาเลยครับวิ่งไปเฮ้ย อะจึ๊บ โอ้โหไม่ถึงตัว <laughs> โอเคเรามาดูปืนกันดีกว่าครับ ปืนก็นี่ครับผมทุกคนไม่มีการ up level หรือว่า up สีมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยเนาะแต่ว่าสวยมากนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แย่งมีดกันเฉย แย่งมีดกันเฉยดูเอฟเฟกต์ครับ เอาเฮ้ย โอ้โหยิงใครไม่ได้เลยขนาดในด่านปกติเนี่ยคือแรง regen ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เวลาตายมันก็จะเหมือนโดนพิษอะครับ นี่ไง เหมือนโดนพิษครับแต่ว่าเอ้ยอะไรนะวิ่งตามกันอะไรวะเนี่ย โอเคผมขอหาตัวใกล้ๆก่อนแล้วกันอยากยิงใกล้ๆให้ทุกคนดูเฮ้ยตัวนี้ นี่ครับเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับค่อนข้างเท่นะ แล้วก็แรงดีดนะครับอันนี้ผมจะพยายามคุม gyro นะครับแล้วก็ยิงในระยะไกลดูนะดูดิคือมันนิ่งมากเลยครับทุกคนเห็นปะ นิ่งมากนะการแตกของผมเล่นสำหรับ MP นะครับใครที่ยังไม่ได้อยู่ rank Legendary เนี่ยก็สามารถใช้ได้อยู่นะแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าอยู่ rank Legendary ในตอนนี้เนี่ยผม confirm ครับว่าใช้ยากนะสำหรับปืนเนี่ย โอ้โหแรงเกิน แรงเกินนะครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะโอ้โหอย่างนิ่งครับนิ่งแรงด้วยแต่ว่าถ้าสู้ในระยะใกล้กับคนที่เล่นเก่งๆเนี่ยก็ลำบากนะครับ ยืนดึงอะไรเนี่ยโอเคกระสุนหมดก็ อ้าวเฮ้ยโอ้โหไม่ทันใช้มีดเลย <laughs> เดี๋ยวตานี้รอบที่2นี้ผมจะใช้มีดให้ทุกคนดูแล้วกันผมชอบมีดกว่าปืนอีกไงตอนเนี้ย ดูดิโคตรเท่ครับ ดูนะ เนี่ยเวลามันโยนมันเท่มากๆครับน่าจะมีคอนเทนต์ไปเล่นแกล้งคนบ้างแหละ ตาเอ๋ อันนี้ QQ9 Legend ปะเนี่ย เฮ้ยมาตรงกลางวะ โอ้โหผมไม่ทันใครเลย นี่แหละเฮ้ยวีโทโอ้โหไม่ได้รีวิวมีดแล้วโอ้จบเลยว่ะทุกคนโอ้เพื่อนเราใช้วีโทอ่ะโอ้โห แล้วมันจะทันอะไรวะเนี่ยลงมาสักทีเถอะโอ้ทุกคนดูดิ บ้าบอคอหาดแล้วผมจะยิงใครได้วะเนี่ยโอเคทุกคนปะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยดีกว่าครับเสียเวลามาเยอะแล้วปล่อยมันเล่นวีโทไปคนเดียวเหอะไปแล้วบ๊ายบาย ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาโอเคครับผมเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปครับ <laughs> Hard Point Nuketown รัสเซียพูดไม่ผิดเลย โอ้โหต้องเจออย่างนี้ตลอดเลยเหรอ โอเคอันนี้ก็เป็น rank Legend จริงๆนะครับทุกคนก็มันอาจจะตึงหน่อยแล้วก็ด่าน Hard Point เนี่ยมันจะตายเร็วนะครับ <laughs> ตายบ่อยมากๆนะครับทุกคนต้องเข้าใจบางทีผมอาจจะ kill ไม่ค่อยเยอะเนาะ จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันเฮ้ย โดนว่ะดูดิทุกคนโอ้โหคือมันนัวมากครับมันมั่วหมดเลยครับสำหรับโหมด Hard Point แล้วยิ่งเป็นด่าน Nuketown รัสเซียด้วยนะครับโหเจอกันแบบไวมากตายไวมากครับ ผมก็เลยต้องตั้งสติในการเล่นหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมไปปิดซูมเฉยเลย โอเคผมก็ได้ assist ไป2ตัวฮะถือว่าเยี่ยม เยี่ยมโลดเพื่อน ตอนนี้เหมือนว่า มันสลับเกิดว่ะ ออกมาเปล่า เพื่อนเราได้ดันอย่างเดียวฮะ <laughs> ดูสังเกตดูปืนเพื่อนครับก็จะเป็น PP19 QQ9 นะครับจะเป็นประมาณนี้แหละส่วนว่าจะไม่ค่อยมี Assault Rifle เนี่ยนะเห็นป่ะมีลูกซองด้วยเนี่ยเป็นปืนที่ยอดฮิตสำหรับ Legendary นะครับผมไม่ค่อยจะเห็นปืนอื่นเลยยิ่งผมมาเล่นปืน KN ที่บอกได้เลยว่า คนละโลกกับเขาเลยครับเล่นลำบากเลย โอ้เช็ดไม่ได้ครับเข้าก่อน ไอ้เหี้ยแต่อย่าให้ยิงก่อนบอกเลยแรงแรงเวอร์ แรงเวอร์โอ้โหไม่ทันครับ ในระยะใกล้นี่บอกเลยว่าสู้กับเขายากครับแต่ก็ยังมีคนเล่นพวกปืน AK117 ด้วยนะครับในช่วงนี้เนาะ AK117 เนี่ยเล่นได้นะทุกคนเพราะว่า มันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> มันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะยิงอัตราการลั่นกระสุนเร็วนะครับ AK117 เนาะแต่ถ้าอย่าง KN นี่ขอบายก่อนแล้วกันสู้กับพวกปืนกลไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เอาเฮ้ยสลับผิดหมด โอ้เยอะเกิน เยอะเกิน แต่ช่วงนี้ยอดฮิตที่สุดก็น่าจะเป็น QXR ครับยังไงเดี๋ยวผมจะมาสอนแต่งแล้วกันเนาะแต่ว่าอาจจะเล่น BR บ่อยหน่อยนะครับช่วงหลังนี้ เพราะว่า BR ค่อนข้างสนุกนะครับช่วงนี้ มาเด็มาเด็ อย่ามาหากับพี่น้องอุ้ย อย่าเด็ เอ้ย อย่าเด็ เฮ้อโอ้โหคือมันเกิดได้โคตรนัวเลยครับทุกคนเกิดยิงเกิดยิงฮะบอกได้เลยว่ามันแจ๊ด มันจะจัด มันจะจัดอยู่ไหนวะเฮ้อใจโลเกือบหลุดเฮ้อโอ้โห <laughs> คือยิงเสร็จติดก็ตายยิงเสร็จก็ตายทุกคนมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับ เอ้ย เอ้ยโอ้โหฆ่าตัวตายเฉยไม่ได้คิวเลย ตอนนี้จะสลับจุดเลยครับโอเคเกิดข้างบ้านถือว่าโอเคเหมือนได้ยินข้างหลัง นี่ล่ะอย่าไปหยอกไอ้น้อง นี่ล่ะโอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะแต่ตึงเกินจังหวะนี้ โอ้สู้ระยะไกลเหรอฮะ โหมันยิงใครไม่ทันจริงครับตอนนี้เหมือนจะมีคนใช้สเปโร่เข้าในบ้านนะครับหรือสนูนั่นแหละเอาโยนพีดิก ไหนเอ่ย ขอดักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าไอ้น้อง <laughs> อยู่ขวามือผมตัวนึงไอ้ไงล่ะ โอเคสวยเพื่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ no โอ้ no no โอ้โหไม่ทันใครเลย ใจเย็นเพื่อนตอนนี้ก็แต้มเราโอ้โหนำโด่งเหมือนกันนะครับเฮ้ย เอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะความแรงไม่เข้าใครออกใครน้อง เอ้ย สวยเพื่อนเฮ้ยผมได้ที่โหลได้ไงวะเนี่ย โอ้ผมฆ่าไป15ตัวเลยนะเว้ยผมอาจจะไม่ได้เหยียบจุดช่วยเพื่อนนั่นแหละครับทุกคน ช่างมันเราไม่สนแต้มครับเราสนคิวอย่างเดียวเว้ย คิวอย่างเดียวเว้ย อย่าไปหยอกไอ้น้อง เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตัวข้างหน้ามันนอนเว้ยน่าจะได้คิวเลยนะเมื่อกี้ โอเคผมเกิดข้างหลังว่ะ โอ้โหเพื่อนอยู่เต็มข้างบนเลยเหรอสเปโร่หน่อยละกัน นี่เราไม่ทันครับ นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะอยู่ไหนเอก นี่ล่ะฆ่าตัวตายไปดิโอ้โหถ้าไม่ฆ่าตัวตายผมก็โดนตัวในรถบัสยิงแน่เลยครับเมื่อกี้ โอ้เดือดเกินดูชาวรัสเซียแล้วยิ่งเป็นโหมด hardpoint เนี่ยบอกได้เลยว่าอย่างเดือดเฮ้ยเดี๋ยว ไม่เห็นจริงๆหรออุ้ยแรงนะเวลายิงอกนี่อย่างแรงเลยทุกคน ไล่คิวเว้ยไล่คิวเว้ยไม่หยองอยู่แล้วเอ้ยมีตัวหนึ่งใจเย็นใจเย็น เอ้ยมันรู้อ่ะเอ้ยโอ้โหจอหลุดขอโทษทุกคนสายหลุด พร้อมกับตายครับไม่ใช่หรอก เฮ้ยผมคิวเยอะที่สุดเลยนะตอนนี้แต่แต้มน้อยมากครับน่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่เหยียบจริงๆแหละ เวลาเหยียบเนี่ยมันจะได้แต้มยิงเป็น125นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าผมไม่เหยียบเนี่ยมันก็จะเป็นแต้ม100นั่นเองผมอาจจะเสียเปรียบ <laughs> เรื่องนี้แหละไม่เป็นไร ผมไม่ซีอยู่แล้วเอ้ยโอ้โหนึกว่ามันตายแล้วผมก็เลยย้ายตัวยิงไม่ตายครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ไม่ค่อยชินเรื่องปืนเนาะถ้าใครชินปืนแบบยิงประมาณนี้มันน่าจะตายแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจะแบบ กักกระสุนได้เยอะนะครับ แต่บอกได้เลยว่า PP19 กับ QQ9 นี่มาแรงมากครับ แต่ผมเห็นนะ เอ้าเอาไม่ใช่ <laughs> ผมโยนระเบิดไฟเมื่อกี้ เฮ้อโอ้ย แรงเกินเกิดตายเกิดตายอ่ะบอกเลย ใครขึ้นรีแจเอ้ยขึ้นรีแจอะไรล่ะ <laughs> ชอบพูดผิดป่ะ ใครที่ขึ้นแรงรีเจในตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าใครไม่มีตี้หรือว่าไม่มีทีมแล้วเล่นโหมด hardpoint อะไรแบบเนี้ยลำบากนะครับโอ้โห คือตายเกิดตายเกิดอะหัวร้อนอะ <laughs> รู้นะเอ้ยไม่ไหวตัวนี้ไม่ทันครับ โอ้แต่แต้มมันเริ่มตีตื้นว่ะใจเย็นใจเย็น โอ้เดินยิกยิกยักยักว่ะ หมัดเมาบดิ อยู่สายอยู่สาย เฮ้ยข้างหลังโอ้ มาได้ทุกทิศทุกทางเลยจริงๆครับออกไม่ได้เลย จึ๊บ โห ตึงเกิน โอ้โหจบเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นการรีวิวการเล่น KN-44 ด้วยแล้วก็รีวิว skin Legendary ด้วยเนาะก็ถือว่าสวยมากครับคุ้มกับมีดนี่แหละผมชอบมีดมากและที่สำคัญนะครับก็มาเล่น rank MP Legendary ให้ทุกคนดูเลยนะครับก็ถือว่าตึงมากๆนะทุกคนใครที่ขึ้น rank Legendary ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย